ในช่วงนี้ค่ะชวนพี่ๆวัยเก๋ามาปล่อยแก่ด้วยกิจกรรมดีๆทางด้านดนตรีที่ส่งเสริมให้ก้าวเข้าสู่วัยเกษียณอย่างมีพลังไปเรียนรู้พร้อมกันค่ะ และตอนนี้ค่ะตั้งอยู่กับวัยเก๋าด้านดนตรีนะคะอยู่กับรองศาสตราจารย์ดร Sugree Charoensook ค่ะประธานมูลนิธิอาจารย์ Sugree Charoensook ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์คะอาจารย์เป็นถือว่าเป็นวัยเกษียณแล้วตอนนี้แต่ยังทำงานตลอดเลยเป็นวัยเก๋าแล้วกันนะ
เฮ้ย เออ
ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ก็คืออาจารย์จัดตั้งโครงการดีๆขึ้นมาสำหรับวัยเก่าด้วยตอนนี้เกี่ยวกับดนตรีเป็นวงปล่อยแก่มีจุดเริ่มต้นยังไงบ้างคะ
ครับ ตอนแรกก็เริ่มต้นโดยตลาดหลักทรัพย์ แห่งประเทศไทยให้ความช่วยเหลือนะ
ค่ะ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยตอนนั้นก็ไปทำที่ราชบุรี มีคนเริ่มต้นคนแก่ หนึ่งร้อยยี่สิบ คนก็ตกใจนะ
ค่ะ
เยอะ ก็ได้คุยกับวช.สถาบันการวิจัยแห่งชาติเนี่ยเขาก็สนใจ อยากให้ทำเป็นโปรโตไทป์ ก็ขยับขยายจากราชบุรีก็ไป ยะลา
ยะลา
จากยะลาก็ไปเชียงใหม่จากเชียงใหม่ไปลำปางจากลำปางก็ไปอุดรธานี
อุดร อุดรค่ะ
ตอนนี้ก็กลายเป็นว่ามีอยู่ทั้งสี่ภาคคือภาคใต้ภาคกลางภาคเหนือและก็ภาคอีสาน เพราะฉะนั้นการที่มาร้อง
ค่ะ
ครั้งนี้เนี่ยก็คือเอาคนสำคัญสำคัญหัวหน้าวงทั้งหลาย มาร้องครับ
ค่ะโหตอนนี้หลายคนอยากจะร้องเพลงแล้วนะคะอาจารย์บางคนบอกว่าเอ๊ะเพิ่งจะยังไม่ถึงห้าสิบห้าเลยจะเข้าร่วมได้ไหมต้องเป็นวัยไหนอายุเท่าไหร่ถึงจะเข้ามาฝึกได้คะอาจารย์
ครับ คือตอนนี้รับเฉพาะหกสิบขึ้นไปครับหกสิบขึ้นไปเพราะว่าอย่างน้อยเขาเขา
อ่าค่ะ
หมดภาระที่จะทำหากินเป็นภาระที่ต้องทำและดูแลตัวเองทำอย่างไรให้คนแก่ดูแลตัวเองให้ยืนยาวที่สุด
วันนี้นะคะได้ความรู้ว่าดนตรีเนี่ยเป็นสื่อสร้างสรรค์ที่ช่วยในเรื่องของทั้งสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจนะคะให้ผู้สูงวัยก้าวเข้าสู่วัยเกษียณอย่างมีพลังด้วยวันนี้ขอบคุณอาจารย์สุกรีมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับครับ ครับขอบคุณครับ
อาจารย์คะถ้าพูดถึงปัญหาผู้สูงวัยปัจจุบันสังคมสูงวัยของประเทศไทยเนี่ยค่ะทางวชเองมีส่วนเข้ามาดูแลยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาติวชนะคะซึ่งก็เป็นหน่วยราชการภายใต้กระทรวงการศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมก็เป็นหน่วยสนับสนุนนะคะหน่วยส่งเสริมงานวิจัยงานขยายผลนะคะในกรอบหลายมิติหนึ่งในนั้นก็คือการให้ความสำคัญกับเรื่องผู้สูงวัยซึ่งเป็นโปรแกรมที่วชให้การสนับสนุนต่อเนื่องมาหลายปีซึ่งก็ได้เดินหน้ามาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ทำให้เห็นภาพของเอ่อท่านผู้สูงวัยนะคะซึ่งยังสามารถ สร้างโอกาสสร้างมูลค่าสร้างคุณค่าให้กับทางคุณสังคมและก็เศรษฐกิจเนี่ยได้ในหลายหลายมิติแล้วก็หลายโครงการจริงๆในมิติของการนำความเข้มแข็งของท่านผู้สูงอายุนะคะมาทำให้เกิดพลังให้กับสังคมนะคะภายใต้ยุทธศาสตร์ของอวเปลี่ยนเกษียณเป็นพลังเนี่ยเดินหน้าในหลายส่วนส่วนแรกเนี่ยเราจะเห็นภาพของเรื่องการนำแพลตฟอร์มนะคะดิจิทัลแพลตฟอร์มเนี่ยเข้ามาสร้างเรื่องของอาชีพสร้างของรายได้สร้างของโอกาสในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ หลังจากนั้นเนี่ยสิ่งที่เป็นข้อค้นพบอันหนึ่งที่ที่น่าสนใจมากก็คือมิติในเรื่องของทางด้านพฤติกรรมแล้วก็ในเรื่องของสุขภาวะทางทางกายและก็ทางจิตทั้งนั้นในส่วนของดนตรีค่ะถูกนำมาเป็นตัวขับเคลื่อนเป็นตัวขยายผลมาเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างให้ท่านผู้สูงวัยเนี่ยได้ รับการพัฒนาแสดงออก
มีประโยชน์กับผู้สูงวัยมากแล้วก็ผู้สูงวัยวัยเก่าของเราสนใจเยอะมากเลยค่ะผอ.มีโครงการหรือการส่งเสริมพัฒนาในอนาคตยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ จริงๆได้มีโอกาสเห็นการทำงานแบบนี้นะคะแล้วก็ในวาระของการดำเนินการโครงการในช่วงตั้งแต่ช่วงแรกจนถึงในช่วงต่อเนื่องได้มีโอกาสเชิญนะคะวงปล่อยแก่นะคะในหลายๆส่วนในหลายภาคแล้วก็ในหลายพื้นที่เนี่ยได้ไปออกงานนะคะในกิจกรรมสำคัญของกระทรวงอวนะคะ
ค่ะ อืม
ที่ทางวช.ได้ให้การสนับสนุนอยู่ท่านสามารถแสดงให้เห็นว่าในช่วงระยะเวลาไม่นานนะคะภายใต้การ ดูแลของโครงการที่ทางท่านอาจารย์สุกีได้ ดำเนินการอยู่ท่านสามารถเรียงร้อยสามารถ มีเสียงประสานมีกลุ่มนะคะมีวิธีการทำให้เห็นพัฒนาการของการ ใช้ดนตรีนะคะเรื่องของการมีกลุ่มนักร้องประสานเสียงนะคะและที่สำคัญคือไม่เป็นเพียงแต่เฉพาะการ การร้องหรือการแสดงเฉพาะกลุ่มแต่ตอนนี้พัฒนาแล้วนะคะต่อยอดไปจนถึงการเป็นวิทยากรตัวคูณซึ่งท่านผู้สูงอายุหลายท่านท่านจะสามารถไม่เป็นเพียงเฉพาะผู้แสดงดนตรีจากการรวมกลุ่มแต่ท่านจะกลายเป็นวิทยากรที่จะ ร่วมพัฒนานะคะแล้วก็ร่วมสื่อสารให้กับผู้สูงวัยในกลุ่มถัดๆไปที่รับโอกาสตรงนี้ค่ะคิดว่านอกเหนือจากพื้นที่ต้นแบบที่ทางวช.ได้ให้การสนับสนุนภายใต้โครงการในช่วงปีที่ผ่านมาก็เรามองว่าในระยะถัดไปนะคะถ้าเพิ่มพื้นที่เพิ่มโอกาสแล้วก็เพิ่มการติดตามประเมินเนี่ย เราคงลดภาระทางด้านการดูแลทางสาธารณสุขลงไปได้นะคะไม่น้อยทีเดียวนะคะโดยใช้ในเรื่องของดนตรีมาเป็นส่วนการขับเคลื่อนค่ะ
กันเถอะเรา ไปทำไม อย่ามัวอะไร เพราะใจไป มาเป็นคน อดทนเถอะเรา อย่ามัวสงสารทุกคนเราทนมัน โลกคือละคร อย่าอาวรณ์เลย สุขทุกข์ยังเคยรัก